เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนพันมือกันนะครับผมผ้าพันมือใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวแกะมาใหม่แล้วเขาจะม้วนมาให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับสำหรับผมกางออกก่อนครับ การม้วนเก็บของผมจะเริ่มจากฝั่งตีนตุ๊กแกนะทุกคนเอาด้านโลโก้ออกนอกตัวเองพับลงมา แล้วก็ม้วนอันนี้ยังไม่ใช่ขั้นตอนพันนะครับเป็นขั้นตอนการเตรียมนี่ซื้อมาใหม่ต้องเตรียมก่อนม้วนเรื่อยๆแล้วมือซ้ายดึงมือขวาม้วน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเสร็จเสร็จแล้วนะทุกคนอ่ามันก็จะได้มาเป็นก้อนกลมๆสิ่งสำคัญที่เราต้องถนอมมือเราไว้นะครับสันหมัดมันเป็นจุดที่เราปะทะ กับคู่ต่อสู้ครับกระดูกหัว แข็งกว่ากระดูกมือนะครับถ้าใครไม่ยอมพันผ้าพันมือไปต่อยหัวคนอื่นระวังเจ็บมือเองโอเคที่เราจะล็อกข้อมือตรงนี้อ่าเวลาเราต่อยมันจะต้องปะทะ แล้วก็ข้อมือตรงนี้สามจุดสันหมัดข้อนิ้วข้อมือ สันหมัดข้อนิ้วข้อมืออ่าออกจากตัวนะครับดึงด้านนี้ทำตามเลยนะทุกคนขี้เกียจพูดเยอะ อ่าดึงลงสี่รอบหนึ่งสองสามสี่เพื่ออะไรมันคือสนับนะเอาออก ให้สวยๆหน่อยวางคว่ำ ไปที่บนมือ ดึงให้ตึง หนึ่งรอบ หนึ่งรอบพอนะเดี๋ยวเชือกมันไม่พอแล้วเราก็ดึงไปที่ข้อมือ หนึ่งรอบอ่ะวนหนึ่งรอบ นิ้วโป้งหนึ่งรอบ แล้วก็นิ้วที่สี่ที่เหลือนะครับทำตามเลยนะครับสโลว์ดูนะทุกคนหนึ่ง ขึ้นนี่ ลงนิ้วขึ้นนี่ ลงนิ้ว ขึ้นนี่ อ่าดูด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่พลาดมาด้านนี้นะทุกคน อ่าขึ้นแล้วเราขึ้นเราลงทุกนิ้วแล้วเราขึ้นฝั่งนี้ตลอดเลยลงนิ้วก้อยขึ้นนิ้วนี้ลงนิ้วกลางขึ้นนิ้วนี้ลงนิ้วชี้ขึ้นนิ้วนี้อ่าดึงให้ตึง แล้วเราก็ มาเก็บงานให้สวย ไปที่ข้อมือต่อหนึ่ง สองขึ้นมานี่หน่อยสักหน่อยขั้นตอนนี้ท้ายๆไม่ค่อยซีเรียสแล้วทุกคนทำให้มันสวยๆก็พอเราได้ล็อกหัวแม่มือข้อมือแล้วก็สันหมัดเรียบร้อยแล้วอ่าดึงให้ตึงที่เหลือทำให้มันกระชับกับสวยๆ อ่าดึงหนึ่ง อ่าเห็นไหมเห็นไหมสวยปะ นี่นะทุกคนด้านด้านนี้มันจะไม่มันมันจะไม่พันเต็มเลยนะครับมันจะมีส่วนที่เหลือไว้ให้เรากำนิดหน่อย นี่คือวิธีของผม มีหลายวิธี